อันนี้คือไข่หมึก ไข่หมึกนี้แสดงว่าเป็นหมึกตัวผู้ใช่ไหมครับ เพราะมันมีไข่ เจ้าของร้านยังงงนะ
ตัวเมียตัวเมีย
<laughs> มุกครับมุกมุก <laughs> ร้านนี้ก็น่าสนใจนะครับนี่ ไข่หมึกเนี่ยก็มีหลายขนาดเลย อย่างขนาดนี้ก็คือห้าสิบบาท แล้วอย่างในถ้วยเนี่ยครับ
ก็มีห้าสิบทานเลย
ห้าสิบ
แล้วก็สามสิบ
อันนี้สามสิบ แล้วก็จะมีไข่นกกระทา ไข่นกกระทาเนี่ยยี่สิบบาท แล้วไข่หมึกพวกนี้ทานกับอะไรครับเนี่ย อ๋อมีน้ำจิ้มครับ นี่นะฮะ
เอาอะไรดีครับ มาเลยนะครับ
ใครอยากทานไข่หมึกแบบจุกๆ สดๆ ใหม่ๆ ก็มาได้เลยครับ ถนนคนเดินบางแสนหรือบางแสน Walking Street พร้อมขายกี่โมงครับเนี่ย
สี่โมงครับ
สี่โมงขายได้แล้วเนาะ นอกจากไข่หมึกแล้วทางร้านก็จะมีบาร์บีคิวด้วยนะครับ
อะไรดีครับ
อันนี้คือ ไก่ใช่ไหมครับ
ไก่นี่เป็นหมู
อืม
เป็นน้ำตาลครับ
สีน้ำซอสเข้มข้นมาก
เอาแม่
นี่นะครับบิ๊กบาร์บีคิว แล้วก็จะมี กล้วยย่าง โอ้โห
ไม่เข้าบ้านก็บอก
เขาเรียกกล้วยปิ้งนะ
ก็บอกเขาดิกุญแจรถก็อยู่บ้าน ถามที่ไหมครับ
วันหนึ่งนี่ใช้ไข่หมึกประมาณกี่โลครับเนี่ย
ก็ แล้วแต่สิบสิบโลสิบกว่าโลฮะ
อืม
ไม่แน่
ไปดูนะครับนี่ ชิ้นใหญ่ๆโตๆเลย แล้วทำไมมัน มีแบบแตกต่างกันล่ะครับ
อันนี้มันเป็นไข่แก้ว มันจะแข็งกว่า ไข่แก้ว อย่างนี้จะนิ่ม
อืม
บางคนก็ชอบกินแข็ง
ครับ ที่นี่ของกินเยอะครับ แวะมาเลือกสรรหากันได้เลย
ไข่เนี่ยอ่าไม้สิพี่มีหมูกับไข่ ไก่
นะฮะ อ๋อนี่นะครับ น้ำจิ้มก็จะเป็นสูตรซีฟู้ดเหรอครับ
ครับผม ซีฟู้ดครับ
ฝั่งนี้ก็กำลังทำนี่ บาร์บีคิว ย่างกันใหม่ๆร้อนๆไม้โตๆบาร์บีคิวนี่ไม้ละยี่สิบใช่ไหมครับ
ยี่สิบ ยี่สิบบาทครับ
แต่ไม้ใหญ่มากครับนี่ สมัยก่อนนี่คือเมนูโปรดของผมเลยทั้งนั้นครับแต่เนื่องจากเดี๋ยวนี้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็
น้อยๆหน่อย
ทานของได้ลำบากขึ้นครับ
ก็กินได้บางๆ
นู่นนะครับ ตอนนี้ร้านบาร์บีคิวก็คนลุมแล้ว ร้านยำก็ขายดีนะครับเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยนักท่องเที่ยว แล้วก็นักศึกษา นิยมมาเดินกันมาก เน้นย้ำนะครับมีเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์ ถ้ามาวันอาทิตย์ ก็จะไม่เห็นร้านนะครับ
มาวันอาทิตย์ก็สุดยอดจะมี
เสียดายเนาะน่าจะมีขายถึงสามวันเลยเนาะพี่เนาะ
เขาก็ปัญหาเรื่องจอดรถนะครับ
อืม
ร้านค้าเขาก็ ร้านอาหารก็ไม่ไม่มีที่จอดรถพอ
อ๋อครับครับครับ
เวลาเวลา มี walking เขาก็ นั่นหน่อย จอดลำบาก น้ำหมูไก่ดี นี่หมูนี่ไก่
โอเคนะครับก็ฝากกันไว้นะครับอีกหนึ่งร้าน จะเรียกหนึ่งร้านก็ไม่ได้เพราะว่าสองร้านติดกันเลย ทั้งบาร์บีคิวทั้งไข่หมึกทอดนะครับ ร้านนี้ก็ติดกับร้านยำแปดริ้วเลย อยากทานไข่หมึกก็มาได้เลยครับ สนนราคาก็สามสิบห้าสิบ แล้วจะเลือกเลยนะครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ